อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเฟย์จะมารับคำท้านะคะ เป็นอีกหนึ่ง challenge ที่โหดเหมือนกันเนาะก็คือ โยนสกุชชี่ตกตึกนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเฟย์จะมาโยนสกุชชี่ลงตึกที่สูงกว่า 12 เมตรนะคะ ซึ่งเป็นตึกออฟฟิศ ของพ่อเฟย์เองนะคะ แล้วก็สกุชชี่ที่วันนี้จะมาโยนเนี่ยมี 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นสกุชชี่สุดรักเลย จะเป็นแกะยูเมโนะนะคะ นี่ จะใส่อยู่ในแล้วก็เป็นเมลอนเขียว ของร้านโชวานะคะนี่ แล้วนะคะเฟย์จะโยนเจ้าแกะยูเมโนะแบบไม่ใส่แพ็กเกจ จะโยนลงไปแบบตัวเปล่าอย่างนี้เลยนะคะ ให้มันเลอะกับฝุ่นเต็มๆเลยนี่ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยขอใส่แพ็กเกจนิดนึงเนาะเพราะว่ามันยังใหม่เอี่ยมอยู่ มาเริ่มกันเลยดีกว่า Let's get started เดี๋ยวจะต้องปีนข้ามระเบียงอันนี้ออกไประเบียงข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าจะปีนข้ามไหม ข้ามมาแล้ว และนี่ก็จะเป็นตรงที่เฟยจะโยนลงไปนะ มันสูงมาก และชิ้นแรกที่จะลงไปก็คือ เจ้าแกะยูเมโนะนะคะ <gasps> กลัว เราจะมาทำให้ challenge นี้จบๆไป ฉะนั้น มือเปียกเลยอะ มันจะเป็นอะไรไหมอะ 1 2ว้ายลงไปแล้ว อันต่อไป เมลอนนะ ลงนะ ว้ายไม่นะเราโยนมันลงไปแล้วอะ
ปีนออกมาก่อน
เราต้องรีบไปดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ไหนไหนลูกแม่เป็นไงบ้างอ้ายมีความกระจัดกระจาย เอ้ยรถมา รถมานะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นเมลอนไฟโอ้ยมีความฝุ่นเคลอะ เดี๋ยวเรากลับไปดูข้างบนกันว่าเขาเป็นไงบ้างนี่ ผลปรากฏว่า มันดำขึ้นค่ะ แต่ว่ายังสโลเหมือนเดิมแต่ว่าเริ่มดำนะคะนี่ เริ่มดำแล้วก็ฝุ่นติดนะคะนี่ เดี๋ยวต้องไปทำความสะอาด ส่วนเมลอนนะคะก็ปกติดีแต่ว่าถุงเยินเลยค่ะฝุ่นเคอะไปหมดเลย ก็เดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดเหมือนกันแต่ว่าตัวสกุชี่เนี่ยยังอยู่ดีมีสุขค่ะ นี่ยังหอมเหมือนเดิมกลิ่นโชยชุ่งพุ่งประดังสโลนะคะนี่ ยังเหมือนเดิมทั้งคู่เลยเย้ challenge นี้นะคะก็ ทำเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สกุชี่ก็ไม่ได้ว่าเป็นอะไรมากนะคะฉะนั้นก็ยังโอเคอยู่ยังทำใจได้อยู่นะคะแล้วก็ขอท้าต่อเลยนะกันนะคะ2คนนะคะคนแรกนะคะจะเป็นน้องนัทนะคะช่อง NN Channel นะคะแล้วก็เมย์นะคะจากช่อง Smilez May นะคะแล้วก็เฟย์นะคะขอท้าต่อเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะเพราะว่าเฟย์ก็ไม่สามารถพูดชื่อทุกคนหมดฉะนั้นถ้าใครอยากทำเนี่ยทำได้เลยนะคะเฟย์ยกชื่อ Smilez fay ให้ทุกคนทำเลยนะคะยังไงถ้าใครจะทำเนี่ยให้เครดิตนิดนึงเนาะว่าเฟย์ท้านะคะเพราะว่าเฟย์ท้าทุกคนเลยอยากทำทำเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอยากให้เฟย์ทำ challenge อะไรโหดๆคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วเฟย์จะมาทำให้ทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้เฟย์กับเจ้ายูเมโนแกะต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย